อืม มีการน้ำตามด้วยนะครับตรงนู้นช่องนู้น สวยงาม กัดแล้ว กัดแล้ว อืม กัดแล้ว ตอนแรกมันดันน้ำตามเห็นเลยนะครับ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ใหญ่เลยนะครับสวยไม่สวยเลย อืม ก็เนี่ยครับคือ ต้องเล่นแนวนะครับเพราะว่าถ้าไม่เล่นแนวเนี้ย มันกัดยากครับแดดมันร้อน ปลามันอยู่ใต้แล้วก็ปลามันเราค่อนข้างที่จะแบบไม่ชอบเหยื่อไม่ชอบกบยางแล้วอะ กัดแต่เขาไม่ใช่ไม่กัดแต่ว่ามันจะกัดยากครับ ก็เลยหันมาตีแบบ ปลายาง ใส่ตัวเบ็ดโทนๆเอาครับ รู้สึกว่ามัน มันได้ปลาชัวร์กว่าครับนี่ครับมันกัดง่ายกว่าครับนี่ไซส์ใหญ่เลยเนาะ โอ้โห ปลายางสะบัดหลุดไปแล้ว หมดแล้วด้วย นี่ครับ ไซส์มันก็ ไซส์มันก็ใหญ่ครับแต่ว่าหัวมันจะโตไปหน่อยตอนนี้ครับ ตัวเบ็ดออกไปแล้วปลายางอยู่นี่ครับ นี่ นี่ครับเป็นเหยื่อยางจัดเต็มนะครับปลายางจัดเต็ม โอเคครับผมหลุดหลุดมาแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ปลามาเยอะแล้ว ดูดิโซมเลยเชียว โอเคครับผม เอาเรื่องเลยนะครับ ก็นี่ครับ ใช้ได้ผลก็ใช้ต่อไปโอเคครับผม สุดยอดมากครับผม